สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya ว่าจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภและดวงดวงโดยพื้นรวมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ สามดาบเป็นไพ่เดท หนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่สองไม้ สิบถ้วย The Emperor นะครับ ราชินีถือเหรียญโอ้ หนึ่งไม้นะครับ The Star ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Seven of Swords อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยโดยภาพรวมแล้วนะครับสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องพยายามปล่อยวางกับในเรื่องของความรู้สึกอย่าไปยึดติดอยู่กับความเสียใจความรู้สึกที่ผิดหวังในอดีตเพราะอนาคตของคุณกำลังจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นถ้าเกิดคุณรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของมุมมองอารมณ์ความรู้สึกของเราเราจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความอึดอัดใจมีความรู้สึกแบบ เหมือนกับวิตกกังวลนะครับกับในเรื่องของปัญหากับสิ่งต่างๆเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็อาจจะทำได้บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานได้เกิดขึ้นนะครับสำหรับในเรื่องการงานเนาะเพราะว่ารู้สึกสองจิตสองใจว่าตกลงจะทำที่เดิมหรือว่าจะเปลี่ยนดีเพราะว่าบางทีแล้วอ่ะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าที่เดิมอ่ะมันมีปัญหามันมีความรู้สึกมันมีความไม่ชัดเจนหรือมีโจทย์นะครับที่อาจจะเหมือนกับดิสเราหรือมีปัญหากับเราทำให้เรามีความรู้สึกว่าขับที่อยู่ได้แต่ขับใจมันอยู่ยากก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะก็โอเคไม่เป็นไรครับถ้าเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันน่าจะดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีอะไรที่มันมีการเติบโตและพัฒนาได้และยังสามารถที่จะมีการเงินที่ดีนะครับแล้วก็เติบโตแล้วก็อู้ฟู่ได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับนะไม่ใช่พอสมควรเลยเยอะเลยแล้วก็มีโชคมีลาภที่ดีกับในเรื่องของสภาวะการเงินการลงทุนแล้วก็ การค้ารวมไปถึงในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับหลายๆส่วนเนาะยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตำแหน่งชื่อเสียงก็ดีทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกนะครับแนวโน้มของดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูนะครับไม่ต้องตกใจกับไพ่เดทนะไพ่เดทคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของการจบสิ้นไพ่ที่ดีของเดทคือจบสิ้นถามว่าจบสิ้นคือจบสิ้นเรื่องอะไรนะครับจบสิ้นกับเรื่องของการที่บางทีเราอยากจะออกจากงานอยากจะเปลี่ยนงานก็ถือว่าเดทได้เหมือนกันนะครับหรือตัวคุณเองนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอันนี้อาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงคือปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามานะครับอาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บให้เราต้องดูแลนะครับหรือว่าอาจจะต้องรักษานิดนึงเนาะเพราะอาจจะเข้ามาแบบกระทันหันทำให้เราอาจจะต้องแบบเหมือนมีการพักฟื้นนะครับมีการเยียวยาแต่โชคดีมากๆเลย นะครับมันมีไพ่แก้ขึ้นมาคือมีไพ่ The Star มาด้วย The Star แปลว่าการเยียวยาการรักษาส่วนไพ่ Death เนี่ยคือไพ่ของการไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตนะครับอย่า อย่าโฟกัสผิดแต่คำว่าเสียชีวิตเนี่ยคุณอาจจะไปร่วมพิธีกรรมหรือคุณอาจจะไปงานอวมงคลนะครับก็ได้ในช่วงของเดือนกรกฎานะครับอันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างตรงนั้นได้นะครับแต่ไม่ใช่กับตัวคุณเนาะแต่ตัวคุณเองอาจจะเป็นการเจ็บป่วยหรืออาจจะเป็นคนรอบข้างอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่อาจจะเหมือนเจ็บป่วยอันนี้เราต้องดูแลรักษานิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ The Star มา ตัวคุณเองนะครับอาจจะมีโรคประจำตัวอันนี้ใครที่สุ่มเสี่ยงต่อโรคประจำตัวอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่เราจะหาทางหรือสามารถรักษาได้หรืออาจจะเยียวยาได้นะครับแต่อยากจะบอกว่าไม่ทุกคนนะครับผมเคยพยากรณ์ไปแล้วอันนี้มันเป็นเพียงดวงโดยรวมสิบล้านคนของคนเกิดราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะให้ทุกคนหายหมดมันเป็นไปได้ยังไงพวกคุณเอาอะไรมาคิดกันนะครับคิดเยอะๆนิดนึงนะอย่าอย่าเสพแต่ไพ่รู้จักดูด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าเราบอกว่าทุกว่ามีโอกาสหายไม่ได้แปลว่าคุณจะหายทุกคนเนาะหมายความว่าถ้าเราพยายามขนขวายหาหมอดีๆนะครับรีเสิร์ฟดีๆหรืออะไรแบบนี้มันก็น่าจะรักษาได้หรือฟื้นฟูได้หรือบรรเทาทำให้ตัวเราเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ตัวผมเองเนี่ยมีโรคประจำตัวก็เยอะนะครับไม่ใช่ว่าน้อยๆนะจริงๆแล้วว่า บางทีกล่องเสียงก็อักเสบนะครับหลอดหลอดลมอักเสบเนี่ยเวลาพูดเยอะๆเนี่ยแต่ก็ต้องพูดอยู่ตลอดเวลานะครับนะแล้วก็ต้องสูดดมนะครับแพ้ควันแพ้กลิ่นก็ต้องสูดควันเนี่ยถามว่าทำไมต้องใช้ไพ่สำรับเดิมเพราะผมแพ้กลิ่นไพ่เพราะกลิ่นเวลาเราเปิดไพ่ออกมานะครับอันนี้ขอแชร์นิดนึงนะคือ ไพ่เนี่ยมันมีกลิ่นแรงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นสีกลิ่นเคลือบน้ำยาต่างๆนะครับผมต้องปล่อยไพ่ไว้เป็นปีเลยบางทีก็ยังไม่หมดนะครับต้องเอาผ้ามาชุบน้ำมาเช็ดไพ่เนี่ยเป็นสิบเป็นไม่ใช่เป็นสิบเป็นแบบ สามสี่ รอบมาต้องมาผึ่งพัดลมต้องปล่อยทิ้งไว้เป็นปีกว่าจะเอาไพ่มาใช้ได้นะครับ ขนาดนั้นบางทีก็ยังแพ้กลิ่นอยู่ก็ยังทำไม่ได้อีกนะครับถึงต้องใช้ไพ่ซ้ำๆหลายคนจะบอกว่าไพ่คนอื่นเขาเปลี่ยนเป็นสิบสำรับผมเปลี่ยนแค่ไพ่สำรับสองสำรับเองนะครับใช้แต่ไพ่ที่มันไม่มีกลิ่นนะครับไพ่ที่มันกลิ่นน้อยๆอ่ะอันนี้จะใช้ได้นะถึงต้องใช้ไพ่เดิมๆหลายคนอาจจะงงว่าทำไมคุณบูแบบประหยัดไพ่จังเลยใช้แต่ไพ่เก่าๆไม่ใช่นะครับผมสต็อกไพ่เยอะมากนะแต่ว่ามันมีกลิ่นนะครับผมไม่สามารถทำได้เพราะเวลาเราทำไปเนี่ยนะครับพูดไปแค่นาทีสองนาทีเนี่ยคือแบบเขาเรียกอะไรอะจุกคอแล้วอะครับประมาณนั้นก็แบบมีปัญหาเรื่อง หลอดลมอักเสบนะครับเพราะว่าแพ้เป็นภูมิแพ้เยอะไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นโรคหอบหืดด้วยนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะอ่านไพ่แบบสวยๆดีๆเหมือนคนอื่นเขาได้หมดเนี่ยนะครับก็ก็แชร์ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวคุณจะรักษาและฟื้นฟูได้นะครับแต่ผมไม่ได้เกิดราศีหรือลัคนาพิจิกนะครับแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่านั่นแหละคือเราอาจจะมีการเจ็บป่วยแต่เราก็สามารถที่จะบรรเทาแล้วก็อาจจะหาทางรักษาได้ในสำหรับบางคนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อการเยียวยานะครับสิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นคุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะมีไพ่เดทเกิดขึ้นเพราะอะไรครับมีไพ่สามดาบแล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่ามีคนทรยศมีคนหักหลังเรามีคนดิสเครดิตกับเรามีคนหาเรื่องเราในที่ทำงานเราเลยรู้สึกว่าเราสองจิตสองใจนะครับว่าอยากจะไปหรืออยากจะอยู่ต่อดีเพราะว่าอยู่ต่อมันก็โอเคนะการเงินก็ดีตำแหน่งก็โอเคจะขึ้นไปนะครับแต่เรารู้สึกว่าบางคนอ่ะ อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดใจนะครับรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหามี mindset ที่ไม่ไม่โอเคเนาะก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าเจ็ดดาบมันคือรู้สึกว่ามีคนดิสเรานะครับสามดาบคือความผิดหวังทำมากแต่ได้ผลลัพธ์น้อยนะครับหรือมีคนแบบคิดอะไรทำอะไรไม่ดีกับเราเราเลยไม่เลยมีความรู้สึกว่าสองจิตสองใจว่าตกลงจะอยู่ต่อหรือจะเปลี่ยนแปลงดีนะครับแต่อยากจะให้ตรงนี้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะเปลี่ยนแปลงคุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้ถึงบอกว่าเดทมาเดทเนี่ยจะมาจบนะครับจากปัญหาที่เกิดขึ้นแต่การจบปัญหาของคุณต้องจบด้วยดีนะครับไม่ใช่ใช้อารมณ์ต้องใช้สติ ใช้สติความคิดนะครับกับการเยียวยานะครับแล้วคุณจะฟื้นฟูได้นะเพราะมีไพ่ The Star มาด้วยฟื้นฟูในระดับในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพด้วยคุณก็จะมีทางออกที่ดีได้นะครับเนาะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่า ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงนะครับโดยการที่เราอาจจะออกจากงานแล้วเราจะไปเริ่มต้นใหม่มันได้ไหมได้นะครับพอได้เพราะมีไพ่หนึ่ง หนึ่งไม้ขึ้นมาหนึ่งไม้หมายถึงการเริ่มต้นนะครับหมายถึง passion หมายถึงความรู้สึกที่เราอยากจะ เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วจะเริ่มต้นได้ประสบความสำเร็จได้เพราะมันมี The Star มาด้วยแปลว่าความหวังใหม่นะครับหมายถึงว่าสิ่งที่เราแบบ ออกมาแล้วเราจะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับมีโอกาสที่จะเยียวยาได้และสามารถที่จะมีโอกาสนะครับดีๆวงล้อแห่งโชคลาภกับหนึ่งไม้มาแปลว่าคุณมีโอกาสจะมีโชคดีแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้นะครับแต่หมายความว่าในช่วงของเอ่อเดือนกรกฎาเนี่ยยังมีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่เข้ามานะครับมีคนให้โอกาสมีคนแบบเหมือนชักจูงหรือให้โอกาสดีๆหรือบางคนไปร่อนใบสมัครนะครับก็มีโอกาสได้ในเรื่องของงานก็ได้เช่นกันนะครับก็โอเคถือว่าโชคดีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับถ้าคุณได้งานใหม่ที่ดีนะครับก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเติบโตและพัฒนาแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่อยู่ที่เดิมก็โอเคมีแรงบันดาลใจมี inspiration มีการที่จะเติบโตและพัฒนาไปถึง ความโดดเด่นที่ดีได้นะครับบางคนเนี่ยถึงขั้นเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้นะครับหรือบางคนอาจจะเป็น top seller ได้อะนะครับหรือบางคนอาจจะแบบเหมือน ทำงานนะครับแล้วก็ได้เจ้านายบางคนเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมที่ดีนะครับเขาก็เห็นศักยภาพของเราเขาก็ผลักดันเราช่วยเรานะครับสนับสนุนเราอะไรแบบนี้บางคนก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เจ้านายที่ดีที่เป็นชาวต่างชาติก็จะหนุนแล้วก็ back ให้คุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีผลงานที่ดีแล้วก็มีความโดดเด่นนะครับมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้รับการโปรโมทนะครับเพราะเราอาจจะ top form นะครับในทิศทางที่ค่อนข้างดีเลย หรือใครกำลังรอตำแหน่งนะครับก็มีโอกาสได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงที่ดีได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของความสุขความสมหวัง ten of Cup เกิดขึ้นนะครับมาก็แปลว่าเรามีโอกาสที่จะได้ความสุขความสมหวังมีโอกาสจะได้ในเรื่องของ ความสุขรอบตัวอะไรก็ดูแบบโอเคขึ้น happy ขึ้นนะครับหลังจากที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเรามีอะไรที่ดูไม่ชัดเจนเนี่ยเราจะค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์นั้นทำให้เรามีความสุขความสมหวังได้ทำให้เรามีโอกาสใหม่ๆนะครับเริ่มต้นกับสิ่งดีๆมีความสุขมีความ happy มากขึ้นแต่เราก็ต้องอย่ายึดติดอยู่กับปัญหาเหล่านั้นบางที่บอกว่าเดทต้องจบทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อนนะครับแล้วเราฟื้นฟูตัวเองซะทุกอย่างมันก็จะเติบโตและพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งทำให้เรามีแบบความสุขใจสบายกายสบายใจมากขึ้นถ้าเราไม่ไปยึดติดนะครับบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ร้ายนะนะครับแบบอยู่ที่ไหนก็เปรียบเทียบอยู่ที่ไหนก็แบบเหมือนพยายามที่จะเหมือน เอาความลบมาใส่ตัวเองอ่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่ว่าคุณเปลี่ยนแค่ไหนมันก็ไม่ดีนะถ้าตัวคุณเองเอาทัศนคติในมุมลบกลับเข้ามาในภาวะจิตใจนะครับอารมณ์ความรู้สึกดังนั้นถึงบอกว่าจบมันไปซะ healing ตัวเองนะครับนะ The The Star คือการ healing ตัวเองแล้วคุณก็จะมีความหวังใหม่ที่ดีกว่านะครับเพราะว่าในเรื่องงานก็เติบโตพัฒนาดีการออกดอกออกผลการลงทุนก็เติบโตมั่นคงนะครับมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยสำหรับชาวพิจิกนะครับอาจจะมีโชคมีลาภลอยมาด้วยแล้วแต่บุคคลแต่นะครับอย่าเทคความเสี่ยงเยอะเกินไปเพราะไม่มีไพ่สามดาบระวังจะผิดหวังเดทระวังจะแบบพอตอนได้กำไรแล้วพยายามหยุดเนาะเพราะคุณแบบลงทุนต่ออาจจะมีปัญหาการขาดทุนอยากจะบอกงี้ใครที่ได้กำไรมานะครับเยอะๆให้คุณแบ่ง แบ่งเอาส่วนน้อยลงไปก่อนอย่าเพิ่งโลภเพราะอะไรครับมันมีเดทเป็นไพ่ประจำตัวคุณจะทำเงินตกหล่นสูญหายจากที่ได้กำไรอาจจะเสียนะครับไม่คุ้มนะอันนี้บอกไว้ก่อนต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันจะเป็นทุกขลาภดังนั้นเนี่ยได้มาแล้วนะครับเซฟต้นทุนไว้ก่อนเอาแค่กำไรไปเล่นนะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะซื้อลาภลอยอะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้สนับสนุนการลงทุนแต่จะมาแนะนำให้เท่านั้นว่า คุณควรจะต้องมีแบบแผนมีการบริหารการจัดการนะครับเอากำไรไปเล่นอย่าเอาต้นทุนไปเล่นเพราะไม่งั้นคุณอาจจะเสียไงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเสียแค่กำไรโอเคอย่างน้อยเราเสมอตัวถูกไหมอันนี้คือกลยุทธ์นะครับเราต้องใช้กลยุทธ์ให้เป็นนะทีนี้เรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างการเงินปังสุดๆนะครับหนึ่งเหรียญมาพร้อมกับ เจ็ด อ่าพร้อมกับราชินีถือ เหรียญนะครับจริงๆมีโชคลาภด้วยนั่นแหละโอเคเอามาให้ครบเลยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเรื่องความสำเร็จเรื่องการเงินนะครับปังมากเลยบางคนอาจจะขายที่ดินได้นะครับบางคนอาจจะขายคอนโดบางคนอาจจะขายบ้านได้ประสบความสำเร็จดีนะครับแต่คุณอาจจะต่อถูกต่อราคานิดนึงเนาะคุณจะขายไม่ได้ราคาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะต้องลดเปอร์เซ็นต์สัก discount ลงมาอย่างน้อยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ จากจากที่เราตั้งเอาไว้ทั้งหมดนะครับเช่นคุณอาจจะขายสัก หนึ่งล้านบาทสมมตินะบ้านไม่ไม่ไม่หนึ่งล้านแน่นอนสมมติคุณอาจจะขายหนึ่งล้านแต่คุณอาจจะได้แค่ เก้าแสน บาทโดยประมาณเขาอาจจะต่อคุณแบบนี้ถ้าคุณโอเคเราก็ปิดดีลได้แต่ถ้าเราไม่โอเคเราก็จะค้างเติงอยู่งั้นแหละนะครับดังนั้นบอกไว้ก่อนว่าโชคลาภจะมาจากการที่เราต้อง discount ลงมาอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ คุณถึงจะได้นะครับไม่ได้แปลว่าทุกคนขายได้หมดนะอันนี้อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดก็มีโอกาสนะครับแต่มันก็จะเป็นลักษณะของการหมุนเงินนะครับแล้วก็หมุนเงินได้ประสบความสำเร็จได้ดีด้วยนะครับแต่อย่าให้คนอื่นยืมเงินเด็ดขาดมีไพ่เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดดาบนะครับแล้วก็สามดาบมาระวังจะผิดหวัง อาจจะไม่ได้คืนนะสำหรับใครที่ใจดีเกินไปไปเซ็นกู้เซ็นค้ำนะครับหรือให้คนอื่นยืมเงินระมัดระวังนะครับรายได้โอเคปังดีนะครับจบประมาณนี้นะรายได้ยังถือว่าดีมากๆแล้วก็มีโชคมีลาภที่ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินนะครับเรื่องหุ้นส่วน หุ้นส่วนยังต้องระมัดระวังสำหรับหุ้นส่วนนะครับเพราะว่ามันมีเจ็ดดาบกับสามดาบระมัดระวังหุ้นส่วนไปตรวจสอบไปดูให้ดีก่อนนะครับสำหรับหุ้นส่วนอย่าไว้ใจให้เขาทำทั้งหมดเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ